เฮ้ยเอาไม่เอาเอาเอากระดาษเออค่ะ
ไม่ไป
อืมงามอยู่ถ่าย
โอ้หนูหาไปเห็นดอกเด้อ ใส่ใบไม้พุ่นเนี่ย
มันยังดอกน้อยอยู่อ่ะ
ได้อยู่
เด้ เห็นไหมเห็นน้องน้องน้ำเห็นไหม เห็นค่ะ
เห็นค่ะแต่คงจะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมน้ำ
ใช่ หนูยังหาไม่เจอเลย
มันยังไม่
งามอยู่ นะขึ้นมา
โอ้ยโอ้ยมึงเนาะ
เอาเอาพี่ เอาเก็บเก็บ
เอามีดเก็บ
เอาเก็บค่ะ
นี่มันหนิ่งกันเก็บตัวนี้
เออ
ดอกเดียวหนึ่งกันเก็บปันว่าเฮ็ดหลายบ่
หลายดอกอยู่หลายดอกอยู่
เออ หลายดอกอยู่
โอ้ย หักบ่พี่
นี่มันจะอร่อย
โอ้
สาม
กัน
สวยอยู่นะสวยอยู่ได้อยู่
ดอก สวยอยู่
ได้อยู่เนาะ
งามอยู่ อาพี่ยาลองจับผลมาบ้างดู
ได้เลยเนาะ แต่ว่าสิบ่ดึงเธอขึ้นมา
ป้า เธองาม
บ่แม่น
เธองามเนาะ
เออ
ป้าดอกไง
เห็นบ่
แมน
นั่งบ่ได้แล้ว
ดอกอุ้ย
เราไปเดือดเจ็บแค่ร่วง
อุ้ย
เยอะมากดอกใหญ่ด้วย
อุ้ยดอกใหญ่เนี่ยพี่ยาพี่ยาไม่เก็บไปเพิ่นนะให้ให้พี่ยาเก็บให้ก็ได้
นี่อย่างนี้อย่างนี้น้องทำอย่างเงี้ย
เออ
โอ้ยอันนี้มันเละหมดแล้วนี่
เอา
เออมันมันเท่า
ว่าไปแล้วมันก็อยู่ในกระตาเดียวกับมันเหยียบ
หนูไม่ได้
คุณคุณ
เอาละ
เหยียบ
มน
พี่พี่มาอันนี้กำลังขึ้นใช่ไหมวะนี่
พี่ยานี่มันติแตก
อุ้ยดอกใหญ่พี่ปานแต่มันนองก็
จ้า
แต่มันเอา
รอแป๊บ ไปไปทีละสเต็ปค่ะ
เห็นบ่ มันงามเลยนั่งเอา
ดอกใหญ่ๆ
เอาเอาเออแน่นอนนะ
ขอบคุณค่ะไม่เผาเรา
นี่เอาแม่เอาแม่เอาอันนี้เนี่ยเอาเอาเลยเอาเลย
เอาเอาเลยเอาเลย
แต่มัน
ให้พี่หนิงเอาไปอบใส่ไก่นะ
นี่ละ
โอ้
เอาดอกในน้ำในสะดายมันอ่ะ
อืมอืมเอา
เอาไปข้าไปค่อยๆ
มื่อจะ เมื่อนี้มื่อจ้าจะได้กินทั่วหน้าทั่วตาอยู่
คันมันได้หลายเป็นกลุ่มแบบนี้ติ
พอจังสีเนาะ ลูกน้ำเอาเอาถุงเลยอ่ะลูกน้ำอีกนึง
งามเนี่ย
ไม่เผา
มันเห่าบ่
มันบ่เฒ่าตัวน้องมันเป็นจังซี่ล่ะ
เป็นบ่
บ่
มันเกิดโดน
มันเกิดโดนซื่อๆก็ใหญ่นี่
อุ้ยนี่ได้ตั้งเยอะเลยนะก็นี่ไงพี่เขาตัดให้กอนี้นี่
คือคนเก็บ
โอ้
เมื่อก่อนนี่บ่เห็นมือน่ะเนาะมือมาเนาะ
เอาบ่รู้แล้วบ่ได้มานำ
ย่างอยู่
เท่าบ่พี่ยะ
บ่เฒ่าบ่ ย่างลงไปพุ่นน้ำมันเทียมันไหลลงไปตาราง
งามๆเลย
หนูก็บ่ขอนั่น
นะใจเย็นๆนั่ง
ใจเย็น ถอนเลย
อุ้ยขาใหญ่มากเลย
ขาใหญ่เนาะ กบอวบ
โอ้ย
วันนี้มาหลายคนเด้อวันนี้มาหลายคน สิมีผักมีมีเสียงในฟิล์มมีเสียงอีสานเสียงไทย
โอ้ย เสียงไทย เสียงไทยภาคกลาง
สวยๆค่ะ
สวย
พี่มีแต่เห็ด
หนึ่งบ่พี่ยะ
หนึ่งเตี้ยล่ะ
หนึ่งให้แฟนเจ้ากินก่อน
เอาละเป็นว่าสิ
พอแฟนเจ้ามากินเห็ดเด้
เอาละ
เต็มเลยพี่น้องเห็ดค่ะ
หลายไม้งาม
เออ มันนี่มากับหลายคนสำรวจป่า ป่ายา ปูนหมูซุ่มหนึ่งปุ่น มากับหลายมาเนี่ย
มีดฉันไปใส่ เด็กให้ไม่เจอ เนาะ
อืม
ได้อยู่เนาะ
ได้
ว้ายดอกงามแท้
ที่
นี่มึงพี่
เจอเป็นกลุ่ม ในช่องเพลนเนาะ ให้เห็นเนี่ย
เห็นเนี่ย
เห็นแค่เห็นบ่ ว่าพี่ย่ามุนเอาไปใส่กระตาก่อนบ่
บ่เป็นหยังเด้อเดี๋ยวน้องมดเราก็สิเอาอยู่
ได้ อุ้ย
เอาลูกน้ำเก็บลองดูสิเป็นไหม เผื่อได้มาเอามีแฟนเป็นฝรั่งไง ไม่เอาเหรอ
อย่าให้มันมีอย่าให้มัน
เอาไหม
ดอกมันไว้ก่อน
ฝึกไว้ก่อน
โอ้ยจะให้เขาเอาผัวย่ำไดค่ะ
โอ้
ยืนแก่ตรงๆเลย
ย ให้มันเอาตัว
เก็บค่ะ ดอกบักงามเลยสองดอก
โอ้ย สองดอก
เขาก็เห็น
เนี่ยเห็นไหมเขาหมาน
โอ้ เป็นนี่กันเนาะ
คือคือเขาหมานเห็นไหม
<laughs>
นี่
สวยๆเลยเห็นไหม
สวยมาก
สงสัย
ไหน โอ้ยอันนี้กินไม่ได้ค่ะคุณ
เห็ด หาเห็ดได้คงไม่ใช่ทางหนูอ่ะ
เออเห็ดนี่มันดอกหน่อยเนาะนายเห็ดทาน
อ่ะ นี่
คุณน่ะ
นี่สวยสวย เป็นยังต้องแช่
เอาไปปิ้งป่ะพี่
อืมกินไม่เป็นอ่ะ
<laughs>
ตาดีมาก
ใช่ไหม เออเอาไปพี่ย่าเบิ่งก่อนว่าแมนบ่บูตรงมัน พี่บูตรงมันก็ออกตอน จะเข้าหน้าหนาวเนาะ
เว้ย โตเกียวก็จะอีทบ่
ดอกงามอยู่
ได้อยู่ได้เลี้ยงอยู่
โอ๊ยใช่ไหม โอ๊ยมันบ่แม่น
ให้เก็บน้ำเขาเนี่ย
อืม อืมมาเก็บ
ดอกงามอยู่เลยพี่ก่อน
โอ้ดอกงามเนาะ
ไม่เห็นสวยอยู่นะ
จ้า ก็เอาดอกที่สองค่ะ
อ๋อสั่นกะลามาเจ็บพี่นะ อืมไปเล่นอยู่แบบนั่นล่ะไปนั่นล่ะเดี๋ยวไป
อามน
งาม
พูดมาให้ไอ้มนเก็บมันสิได้มันหมาน
<laughs> นาริตนเนาะโอ้นี่ไงพี่ก่อนลายดอกพี่เด้
อืม ยุ้มขึ้นมา
เห็นเนาะ
ตัดขาด้วยค่ะ
บอย บอเซียนคือพี่ย่า
โอ้ย ได้ใส่ความเสียนอยู่บ่เก็บเห็ด
สวยสวย
ไป
เดี๋ยวจะพาไปเก็บเจ้าสิ
ดอกไงดอกหนาเนาะ
เออดอกบักใหญ่
อุ้ยดอกขาเป็นไงนึงพุ่นน่ะ
มีสองดอกเด้มอน
นี่เห็นปะเห็น
เห็นบ่
โอ้ยเห็นว่ากระได
เห็นว่ากับพ่ออีดอกเด้
อืม
อ่ะ
ได้กินละลมแป้งบัดนึง อืม
บวบเนาะ
อืม เวลาเลยเด้อพุ่น
หมานอยู่หมานหมาน เห็นมอมันก็สิหมานนั่นสิล่ะ
อืม
บอกก่อน
โอ้ยเอาหอดไม้ออกคุณบอก
<laughs> เอานี่ไง
นั่นเห็นมอมันไปทับทั้งนั้น
ถ้ามันเดินมันก็มีอยู่นะ
นี่ไงอยู่ในนี้ก็มีเดมอน
ไหน
ในมอสเนี่ย
ไม่หมด
แล้วอันนึงน่ะมันมันล่มอยู่หัน
อุ้ย มันอยู่ในอะไร
นี่หนิงโอ้นี่หนิงว่าสัน <laughs> นี่มน
เอา
งามบ่
อุ้ยสวยนะพี่ขวัญแต่มันน่ะ
นี่ไง
มันขึ้นอยู่ในอันนั้นก่อน
อยู่ในมอส
อันนี้ดอก เป็นดอกไหนหนู
ดอกนิดเดียวก็เอาค่ะใช่ใช่
อันนี้อันนี้ก็ใช่เนาะ อุ้ย เลือก
เดี๋ยวเพิ่งใจเย็นใจเย็น ตอนนี้เห็ดกำลังหลายใจเย็น
เขา เขาพ่อเองเขาดีใจเนาะ ถ้าพ่อเองก็
อุ้ยนี่ไง
นั่นเคียมลมตั้งหากัน
เนี่ยนะก็จับขึ้นมาพร้อมเด้
อ่ะไหน
นี่ไง
อ่ะ
แต่ว่ามันเถาแล้วล่ะ
บ่เท่าบ่เท่าเนาะ
เห็นปะ
มันบ่เท่าดอกเห็ดอันนี้
เป็นสิละเนี่ยขวัญดอกนึงดอกนี่ได้งามขวัญ
รอก่อนเด้อพี่เหนียงรอคิวรอคิว
มื้อนี่
ใช่บทจะเจอก็เจอพร้อมกันทุกคนอ่ะ
นี่
แสดงว่าตรงนี้มีเยอะ
บอก
ลูกน้ำพ่อติหนู
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะออกไปให้เบิ่งดอกงามงาม
เอาเอาไปเราจะได้ไปแกง
ไม่แกง
แกงจังได
ผัด
ผัดใช่ไหม
คนข้างเคียงสิว่า
ใช่ คนไม่เก็บเอาดอกไงมันหรอเนาะ
เพี่ยเขาเจ็บ
อืม
เนี่ยเขามาเก็บไปแล้วไหมนี่
เออวันนั้นทำไมพี่ไม่เห็นพี่ก็เดินมาอยู่เด้
แสดงว่ามันออกเป็นมูอยู่นี่เนาะ
ว่าคนเก็บเต็มเลย
อืม
เออ
เออคนเจ็บแล้ว
แสดงว่ามันออกเป็นมูอยู่นี่เนาะ
โอ้ไม้ต่ำ
ไม้ทับ
เอาเอาดอกนี้ก่อน
ไม่ใช่หรือเปล่า
ไม้ทิ่มตูดน้ำมนต์
เหมือนมัน มันจะเละๆแล้วไหม
มัน มันมันมีฝนหลายเนาะ
อืม ดอกสวยอยู่นะ
ก็สวยอยู่
เออไม่ใช่อยู่แต่มัน
เล็กๆเอาไหม
อืมดอกหนึ่ง
เออมันอันใหญ่ยางแต่ว่าใหญ่ยางอยู่
โอ้ได้สวยอยู่ค่ะสวยสวยเหยียบมัน
สวยสวยอยู่
เหยียบเละเลยมั้ง
เหยียบเละหมดเลย
เหยียบตอนนี้เลยนะนี่
อืม
ไม่เห็นมันน่ะ
น่าสงสาร
แต่ก็เอาคือเก่าเพราะว่า
เอาโลด
บ่เคยพอ
เคยพอ
<laughs> อดอยาก
เอาหัวเข้าต่ำกัน
เดี๋ยวทิ่ม
ทิ่มแล้วนู่นที่ตกลงไปในหิว
อันนู้นก็ต้องเอา
เอาเอาค่ะ
อืม
อันนั้นด้วยเอาเล็กๆด้วยเราไม่ได้มาอีกแล้วนะมันไกลอยู่นะไกลไหม
ก็ไกลอยู่
ดอกน้อยๆนั่นเกาหลวด หาลูกน้ำ
ค่ะ
ต้องไปอยู่
ไหนอะ
ก็อยู่ด้วยกันไง
อ๋อ นี่ไง โอ้
โอ้ย
สวยมาก
ลูกน้ำนี่ต้องหาผู้บ่าวอยู่เมืองนอกแล้วนะ
หนูว่าตรงหนูว่าตรงนี้น่าจะมี
อายุตั้งเยอะแล้วทำไม ทำไมทำไมน้าหนิงไม่ไม่ให้ แล้วให้มีแฟน
ยังไม่อยากมีเลย
มี
ไม่ต้องมีหรอกผัวน่ะ
ดอกงามเนาะ
เอา แมนแมน
ดอกน้อยๆกับโบเบก
บ่น้อยเด้อ
เหรอ
แล้วปกติพวกพี่ก็ไม่เคยเก็บนะตอนเซนอะ
นี่
อืมนี่ อันนี้ดูสิ
นี่บ่
เอาไหม
ตั้งแต่
เอา
เอามันโลด
ยังไม่ถ่าย ยูทูบ อ่ะ
อ่ะเคลียร์แล้วตก
เนี่ยมันเหมือนมีคนมาแล้วมันต้องแห้ง
ดอกน้อยก็เอา
แมน
นี่นี่นี่มาขึ้นอยู่ในมดนี่
เก็บค่ะ
แต่ว่ามันไม่
จะได้ตื่นเต้นอยู่เนาะ
ตื่นเต้นอยู่ในป่าไม่เคยเก็บเห็ดมาเนาะ
<laughs>
ลองงามอยู่
แต่เห็ดอัน
โอ
ใจมัน
นี้มัน
้ย
มันต้องเสี่ยง เธอต้องหาเห็ดอันนั้น
เขาก็อยากเกิดอยู่
ลูกน้ำ
ดอกใหญ่มากเลยอะ
เดี๋ยวรอเห็ดไอ้นั่นออกอุ้ยเธอนี่มันเลยล่ะ
ลูกน้ำนั่งเคลียร์เป็นเด้อ
นั่นอีกดอกหนึ่งเนี่ย
เออใช่
เห็ดละโงกเดินเนี่ยนี่แหละเนาะเห็ดละโงกแซ่บแซ่
โอ้ยหักเลย
โอ้ยเสียดายพี่หนิงน่ะ
บด้วยแต่ดอกน่ะ
เขาขึ้นไม่ได้ไง
เออ มันต้องใช้มีดเสียบเอา
เห็ดละโงกอ่ะ
มีดตัดเอา
ลูกน้ำรู้จักไหมเห็ดละโงก
ไม่รู้จัก
มันดอกใหญ่อยู่ดิพี่ นั่นแตกอีกแล้ว โอ้ยพี่หนิงแตกหมดเลยเดี๋ยวได้เพิ่ง
มันขึ้น โอ้แตก
เขากินไหมเต
โอ้ยไม่ได้เลยพี่หนิง
อย่ากินเลยเราไม่รู้จัก
มันขึ้นงาม เอามันไว้ก่อน
ไปเนาะ มันดอกไงกว่านี้เขาสิได้หลายเด้นี่
โอ้นี่แหละกิน
เนี่ยมันต้องเขี่ยๆ
มัน
แซ่บ
ก่อนไม่ให้มันอยู่
ดอกไม่ใหญ่ไปกว่านี้ไหมบ่ไม่ไม่บอก
ยาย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 บานเพิ่มเออนะ
ไหน
ง่าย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 กว่านี้
หาหน่อยดิ
อืมเดี๋ยวเอามือไปให้ได้อ่ะ
อันนี้เด้ง
เจีย
ต่างคนต่างเจอ
พ่อพร้อมกันนี่อย่าพึ่งนะคะ เออ พี่ก็เจอมอลเลอร์เลยเหมือนกัน
มนอย่าเพิ่งเก็บมน
อืม
รอ
ก่อนเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อะเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยขาบักไง
โอ้ยขา
ป่าคุณน่ะ
ขาไงก็ขาไอ้มอนอีก
อุ้ย
นี่
อ่ะ
สวยเนาะ
นี่นี่สวยสวยสวย
เก็บค่ะ
น้องหนิงยังไม่เคยกินพวก
นี่น้ำมนต์ตรงนี้ดอกเล็กๆ
เอง
หนูว่าเคยกินแต่หนูไม่
ไม่รู้ไม่ใช่ไหมเนี่ย
เขาเคยเก็บอยู่ไม่ใช่เหรอพี่หนิง
หนูไม่เคยเก็บ
อ๋อ
สวยค่ะสวย
สวยค่ะ ไหน
พี่หนิงก็เก็บที่เมโทรไง
เดี๋ยวเด้อ
อ่ะอันนี้ใช่ไหม
โอ้ไปได้ไปได้อยู่กอหนึ่ง
อันนี้ไม่ใช่หรือเปล่า
ไหนไหน
ใช่ไหม
โอ้ยไม่ใช่ค่ะ
อะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เงินจุกตาเลย
มันต้อง
เอาดอกนั่นก่อนนะ
เอาดอกสวยๆนี่ก่อนสวยจังเลยเอฟซีลวง
เฮ็ดมื้อนี่เก็บง่ายหาง่ายอยู่เนาะ
เห็ดเพี้ยวบุตรงกัน
เห็นเพชรผู้ตรงบ่
อืม
ว้าวเพชรมาต้องขึ้นแล้ว
เอฟซีลวงวางไหน
อวบๆเลย
คุณน่ะ
โอ้ย
ดอกใหญ่ใหญ่
พี่ไปตำส้มตำไม่พอกิน
ม่นนี่เด้อ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเด้อที่ทีละใบคิวนะคะ
จับคิวจับคิว
ทำไม เอา
โอ้ยสวยเนาะ
สวยๆ อ่ะ เก็บใส่กระตาเฮาเดี๋ยวเพิ่ง
ดอก
ถ้าบ้านเฮาหาหาเห็ดพอเนาะ
ได้แล้วค่ะ
เห็นปะ มาหันข้างลายดอกมาหัน
อืมบ่ผ่าเว้ยพี่
เก็บเบิดก่อนเธอซา
มีสองดอกเลยพี่
วี พี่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  เอฟซีล่วง เอฟซีล่วงไปเหตุงานได้ไหมเนี่ย
บ่เคยบ่มา
เอฟซีล่วงไปเหตุงานได้ไหมเนี่ย ห้ามเนาะ
อืมงามงาม ดอกบักเหลียงเหลียงเลยเด้อพี่ยาดอกนึงเออ อันนี้เหลียงอันนี้เหลียงคักเนาะ
เหลืองสวยเลย
มันคนละสายพันธุ์บ่พี่ยา
คนละสายพันธุ์
แค่ช่องเทนนี่แหละค่ะ อืม
โอ้คิดว่ามันเน่าไม่ใช่
ไม่
ใบไม้สวย
เอ้าหนูก็ย่างผ่านมาเมื่อกี้
เก็บเอง คนบ่เห็นเนาะ อ่ะลูกน้ำ
ต้องเอาดอกขวัญเป็นเพียวบุตุง
ปาดมันคืองามแท้
เอามาคู่เลยบ่
ไหน
อย่างนี้เป็นเพียวบุตุง
เอาพี่บูตุงคือบ่เอาเอาแม่
บ่บ่เอาดอกมันดอกน้อยอยู่
มอนออกบ่ หายมอนดีกว่าอยากเก็บอ่ะ มันไม่เล็กนะคะ
อุ้ยไม่เล็กนะคะน่ะ
ก็ดูขาคุณเถอะ
ขาอวบมากเลยอ๋อดอกเขาแตก
เอาเอามีดไหม
มีด
พี่
ต้องแล้วได้แล้ว
ควรแกะแล้ว
เดินจนจะกลับบ้านแล้วมันยังไม่งัดมีดออกมาใช้เลยอ่ะ
อะ เออแล้วจะใช้ตอนไหนคะ
โอ้ดอกมันอวบมาก
เราอวบๆสวยๆเลยนะนี่พี่
สายเคลียร์
โอ้ยนี่เป็นกลุ่มเลย
เป็นเป็นแถวเลย
โอ้โห
เอาเอามาตะพนก็ได้
สวยด้วย
ว่าบางได้กับว่าเขาจะเริ่มจุ่ม
ดอก
เออพี่นิ้งก็
ดอก
ส่วนสิถึงเวลากลับได้ยังเอามีดออกมาใส่
เอามีดอ่ะ <laughs> มาเดินจาก
ดอกเบ้อเร่อเลยอ่ะ
เออดอกสวยเนาะดอกกำลังกินเลย
ดอกสวยเนาะ เออ
เป็นกลุ่มเลยอ่ะ
โอ้ยต้องเจออย่างนี้ต้องโอ้ย
โอ้ ย
ว้ายใจจะขาดบ่
พ่อจริงๆจะกุ้มเนาะ
มันจะร้อง
อ้าวพอ
ใหญ่ๆ
แทน
ละหลายกลุ่มแล้วเนาะ
กุ้มหลายหลายกุ้ม
อ่ะเอาขึ้นมาใส่มือโชว์ค่ะ
สวยสวย
สวยค่ะดอกใหญ่มาก
ใหญ่จริง
ใหญ่จริงค่ะอวบอวบ
โอ้ใหญ่มาก
ไว้ให้มันสวยเห็นไหม
ปาดขาใหญ่ขางามอืม
ขางามค่ะ
แบบว่า
มันก็สวยจริง
เออโอ้ยน้ำ สวยเนาะ
แมนเฮ็ดป้านี่ขาใหญ่ดีเนาะ
สวยเนาะ มันเหลืองงามน้ำเนาะ
เนาะ แมน
เห็ดไข่เห็ดนาเลยเนาะ
เฮ็ดตะไคร้เกิดเหรอเด้อป้าอ่ะเก็บค่ะ
แต่ว่าเพื่อนพี่นี่คือสิบ่มาดอกค่ะนั่นมันนั่นนี่
ทำไม
เพราะว่าคันมัน
น้ำวางมือแล้ว
ดอกใหญ่มาก
สวย
สวยค่ะ
ก็จะเอาสิเอาอยู่ดอกเอาไปติ้มกัน นะ
อืม
ดอกมันนี่ดอก
โอ้ยมันกะดอกสำหรับห้องเก็บเพีย
มันก็หัวก็เกิดมาสู่
สวยเห็ดผึ่งหน้าร้อนเห็ดผึ่งว่าเห็ดผึ่งนะฮะหน้าฮ้อนแต่มัน ดอกแรกของปีแต่ห้าหันเอามันเนาะ ให้มันหลายๆก่อนเขามาเก็บเขามาเก็บเห็ดทรงเทนมื้อนี้เขาบ่ได้เก็บเห็ดผึ่ง
โอ้ยสวย เอฟ เอฟ ซี ทางกล่อง
เห็ดผึ่งก็ขึ้นแล้วเด้อพี่น้อง
เฮ็ดเฮ็ดเพิ่งก็เกิดได้ เอฟ ซี ทางกล่อง
แต่ห้ามบ่ทันได้เก็บเห็ด
แต่เฮาบ่ทันเอาเพราะหยังเพราะว่ามันมันมันใหม่อยู่
อันนี้มันเป็นเห็ดผึ่งคาไล่
อ๋อ อันนี้มันเข้าแล้ว
มันยังไม่เท่าพี่แต่เรายังไม่เอาเพราะวันนี้เรามาเก็บเห็ดมันปูแล้วไม่ได้มาเก็บเห็ด
เห็ดมันปู
อุ้ยออกแล้วออกแล้ว
ผึ้งนะคะ สวย สวยแบบสด
อุ้ยสวยมากเลยไม่มีที่ตีเลยดอกนี้
อืม ใช่ เก็บเลยค่ะ โอ้ลูกน้ำนี่เก่งเด้
อืม
สวยค่ะสวย
สวยมากเลย
เก่งมากเลยเจ๊
สามีแห่งชาติบ่
เอ้า
โอ้ย
เอาตะกร้ามาใส่
ตะกร้ามารอ
เตรียมตะกร้าทาแล้ว
ตะกร้ามารอ
โอ้
โอ้ย สวยมากเลย
สวยพี่เจอเห็ดสวย้
สวยเนาะอุ ย
สีเหลืองเหลือง
อืม
อุ้ยอุ้ยพี่ตรองมาเจ๊ดิ
มันจะได้
ถ้าแบบไปไกลเลยได้อพี่น้อง
นี่เห็นบ่
โอ้ยเปียไหม
อืม
นี่
เว้ย
แห้งบ่
มันก็แห้งอยู่เพราะว่ามัน
พี่ถ้ามันแห้งก็บ่ต้องเอามาดอก
มันแดดโพด
พูนดอกคนทั้งคนเอาตั้งสดๆผลปะ
ไป
พี่มูพี่พี่ย
เออใจเย็นๆได้ได้ได้
สวยมากพี่ยา เก็บ
หลายอยู่นะ
เก็บมาทอนก่อน <laughs> ว่ามีกระตา
อืม นั่นน่ะเต็มไปได้เลย
พี่ยาว่ามันเหยียบพร้อมบ่
แต่วันนี้
อ๋อนี่เหยียบอีหลีพ่อพ่ออยู่นี่อยู่
มึงมึงมึงเดี๋ยวมันสิไปพอมันมันสิบามันสิบาพักกันว่ากันพอได้แต่มึงได้
อืม
หมูที่หมูที่ใหญ่พอ
อืม
โอ้ดอกงามเนาะ
อืม
แข็งปังเลย
อ่ะตัดขาตัดเอาบ่ใช่ไหม
ท่านยังบ่ตัด ตะกี้บ่มีมีดเด้
ตัดเห็ดอยู่ใส่ ตก
เก็บไปตัดบ้านปะน้ำไม่จิ้มปลาคือเก่า
ตกตีนออก เหยียบพร้อมอยู่นี่ เพราะว่าพ่อไว้อยู่
นี่เด้ ย่าหันเจ็บเบิดแล้วบ่
บ่บ่เห็น
บ่มี
แต่มันดอกน้อยอยู่
กำลังสิขึ้นเนาะ
มันบ่มีใบไม้พร้อมย่าในดอกน้อยตัวนี้
บ่เป็นหยัง
นั่งเห็นง่ายดิ
มันจังเห็นไง
โหดงามโพหมักโมบักแตง
แสดงว่าป่านี้มันออก ดอกมันใหญ่มาก
ขามันสวยด้วยเด้อ
สวยด้วยนะ ขาบางไงเลย
ก็เจอดอกดอกเดียวกันว่ะ ดอกงามอ่ะใช่ใช่แต่มันมันมันอยู่ใต้ใบไม้เด้มันก็เลยดอกสีขาวๆ
ใช่ใช่ไหมนี่ อุ้ยผมพี่ก่อนอุ้ยโทษโทษค่ะ
อุ้ย
บอก
สะอ่อน
สวยเนาะ
อุ้ยสะอ่อน หาอะไรก็ อีก กูอ่ะ
พูดคิดว่าเราก็มา
อ่ะ สวย ได้หลายเลยด้วยคนนะ
เพื่อนมา
เกือบครึ่งถุงเนาะ
อืม
อันนี้
เพื่อนก็ได้หลาย
อันนี้เห็ด เห็ดค่ะ
อ๋อสวย
สวยมันคนเจอเลยค่ะ
โอ้
เอา
โอเค
เอาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ธรรมชาติอันสวยงามนะคะไอ
อ่านี่ไง เออนั่นก็ดอกใหญ่
เออทำไมเจอ
นั่นเป็นเพียวบุตรงใหญ่อันนี้
รอแป๊บนะคะ
ต้มนอนๆเด้อเนาะมอน
หนูเคยกินค่ะ
ขามันสวยใหญ่มากเลย
โอ้ยจับมีดนี่นะ
จับจังไดคะนะ
ใหญ่มาก
ขาอย่างกับเห็ดผึ้งเลย
เพียวบุตรงอร่อย
มนเอามาดูสิมน
โอ้ ห่างซ้ำ
เป็นยังไง
อืม
อ่ะนะไหนน้องลูกน้ำขา
พี่
เอาเอาพี่ยัดตัดให้ลูกน้ำนะ
ตรงท้องมันมันจะเป็นเหมือนน้ำน้ำเล็กๆหน่อยพี่
โอ้ยมันต้องเอาอันนี้ออกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวดอกมันโอ้ดอกเบลเลอร์เลย
นี่นี่
โอ้ยขาแม่คือขาใหญ่แต่ค่ะ
ขาเหมือนเห็ดผึ้งเลยเออ
อร่อยอันนี้เห็ดอันนี้อร่อย มันเป็นเพียบุตรงใหญ่อ่ะมน
อ่ะ ทีนี้ไปหาพี่หนิง
อ๋อเป็นเพียบุตรง
ป้าดพี่หนิงทำไมมันดอกใหญ่อย่างนั้นอ่ะ
ดอกใหญ่มาก
อุ้ยดอก
เอาพี่หนิงนะเพิ่งเอามือออกเบิ้งน้องๆสิไทย
ต้มมันดีโดนๆจักหน่อยได้หน่อย
เอาเหนียวกัน ป้าดตัดค่ะทีนี้
แต่
แต่ดอกน้อยมันไม่ได้ต้มนี่พี่ย่ามันบ่
ดอกน้อยบ่อันสีขาวนะบ่อันนี้มันเป็น
พี่พี่บ่รู้ดอกแต่ว่าพี่เคยเห็นอยู่กับตำราของ
ป๊า ด อืม อุ้ยดอกน้อยๆเอาไหม
เอาเอาหมดเลย โอ้ยหน่อยหลายก็ไม่ต้องเอาดอกค่ะ
น่ะ
เอออันนี้เอาอยู่
เห็ดอะไรอ่ะ
อันอันเดียวกับอันนี้ค่ะ
อันเดียวกัน
ใหญ่มาก
เออใช่
เรื่องของดอก
สวย
ป้า
สวยมากเลยเนาะ
ดอันนี้
สมจิตเก่าเด้อนี่
อร่อย พี่ เออเห็ดทองเทียนตรงนี้มันดอกไงเนาะ เห็ดเห็ดอยู่ป่านี่ดอกใหญ่ค่ะ
สวย
มันยังดอกหน่อยเนาะ
เออมันก็ต้องกินเลย
พี่ย่าคือดึงมันขึ้นมาค่ะ
เดี๋ยวมันโดดเปีย
เห็ดคาบ่
ดิเห็นปะ
เอาแกเอามองกล้องจอกันเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวที่สัมผัสคนสวยอยู่ความรู้สึกเมืองนอกเป็นยังไง
มักบอติ <laughs> โอ้ยอยู่เมืองนอกอะ คือจังอยู่บ้านนอกนั่นล่ะ นั่นน่ะเห็ด เลยค่ะ ดอกสวยอยู่เด้อ สวยอยู่ค่ะ กลับบ้านเราเด้อค่ะพี่น้องค่ะได้หลายหลาย
คุณได้บักลาย
มวน เอาสวัสดีค่ะทุกคนหน่อย
สวัสดีค่ะ
กลับบ้านแล้วจ้า เจอกันคลิปใหม่